ดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมได้นำสูตรดับหน่วยบน 5 สูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ วันนี้เรามาดูดับ หน่วยบน 5 สูตรกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็งวดที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าหลุดไป 2 สูตรนะท่านผู้ชมนะ หลุดสูตร 2 กับหลุดสูตร 3 นะ เท่าที่ดูตัวเลขก็ไม่น่าจะหลุดซ้ำท่านผู้ชมนะ สูตรนี้เนี่ยหลุด 2 งวดละนะ เดี๋ยวถ้าเขา หลุดอีกก็คงต้องเปลี่ยนสูตรนะท่านผู้ชมนะสำหรับสูตร 2 นะ ส่วนสูตร 3 นี่ก็ เขาเพิ่งหลุดเป็นงวดแรกนะ แล้วก็ไม่หลุดซ้ำท่านผู้ชมนะ แล้วก็เขามาหลุดอีก งวดเดียวเองนะสำหรับสูตร 3 นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเขาหลุดอีกก็คงต้องเปลี่ยนสูตรนะ จริงๆนะ่ะ ผมก็พร้อมที่จะเปลี่ยนสูตรใหม่เลย ถ้าสูตรไหนหลุดเนี่ยผมพร้อมที่จะเปลี่ยนสูตรใหม่ให้เลยนะ แต่ก็มีบางส่วนนะ ทาง FC บางส่วนก็บอกว่าเดี๋ยว ให้ใช้สูตรเดิมไปก่อน แต่ถ้ามันหลุดบ่อยๆเราค่อยเปลี่ยนสูตรให้ สูตรนั้นมีหลายสูตรนะท่านผู้ชมที่ยังไม่ผิดในอีกหลายสูตรนะครับ <coughs> ก็เรายังใช้สูตรเดิมทั้ง 5 สูตรอยู่นะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะเทียบกับหลายๆสูตรที่ผมไม่ได้ลงให้สูตรดับผมมีเยอะนะท่านผู้ชมที่ยังไม่ผิดก็หลายสูตรนะ ก็ ถ้าตัวเลขมันโอเค ผมก็จะบอกว่า ไม่น่ามีปัญหา แต่ถ้าสูตรไหนที่มันชนกับเด่น ผมจะ บอกให้นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรผมก็ยังใช้สูตรนี้อยู่นะ ก็ทีนี้เรามาดูสูตรนะครับ สูตร 1 ใช้100บนบวก 2 สูตร 2 ใช้ 11 คูณ 3 สูตร 3 ใช้ 10 บนคูณ 10 ล่าง แล้วก็บวก 3 คงที่ สูตร 4 100 บนคูณ 3 บวกหน่วยบนบวกหน่วย 1 สูตรที่ 5 100 บนบวกหน่วยบนบวก 10 ล่างคูณ 2 บวกหน่วยล่างแล้วก็บวก 6 นะครับ ก็ผมใช้งวดที่ออก 905 เป็นตัวคำนวณนะครับ เรามาดูสถิติ ทั้ง 5 สูตรพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาคำนวณทีเดียวเลยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ทั้ง 5 สูตรนี่ หลุดไป 2 สูตรท่านผู้ชม เนี่ยครับ หลุดสูตร2กับหลุดสูตร3ท่านผู้ชมนะ ซึ่งสูตร2เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยหลุดไปงวดหนึ่งแล้วแต่เขาก็ไม่หลุดซ้ำนะ แล้วก็มาหลุดอีกนะ แต่ถ้าหลุดอีกผมจะเปลี่ยนสูตรให้ใหม่นะท่านผู้ชมนะ ก็เรามาดูงวดที่ผ่านมากันนะครับท่านผู้ชมครับ ออก1 1ออก116นะครับ116นะสูตรแรกดับ7ผ่านนะครับ สูตรแรกดับ7ผ่าน สูตร2หลุด สูตร3ก็หลุดท่านผู้ชม สูตร4ผ่านแล้วก็ สูตร5สูตร5ก็ ผ่านนะสรุปก็คือหลุดไป2สูตรนะครับ หลุดสูตร2กับสูตร3นะท่านผู้ชมนะ ส่วน สูตรอื่นนั้นยังเดินดีอยู่นะครับยังดับเอาอยู่นะ <coughs> ก็โอ้เต็มหน้ากระดาษแล้วนะเดี๋ยวจะ ขึ้นหน้าใหม่นะครับ สำหรับ สูตร2กับสูตร3นะท่านผู้ชมนะจริงๆถ้าท่านใดที่ อยากให้เปลี่ยนสูตรใหม่ถ้าสมมติว่ามีสูตรผิดนะท่านผู้ชมนะก็คอมเมนต์มาหน่อยถ้าสมมติว่ามีสูตรผิดอยากให้ผมเปลี่ยนสูตรใหม่ก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยก็แล้วกันเพราะมี FC บางส่วนก็อย่างเขาผิดงวดแรกอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ก็มักจะไม่ค่อยผิดซ้ำนะท่านผู้ชมมันก็จะมาแล้วก็อาจจะมาหลุดอย่างงวดเนี้ยพอผิดแล้วก็ ดับอยู่แล้วเขาก็มาหลุดอีกอย่างเงี้ย งวดต่อไปนี่เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับว่าซึ่งเท่าที่ผมดูไม่น่าจะหลุดซ้ำนะท่านผู้ชมเมื่อเทียบกับหลายๆสูตรนะผมไม่ได้ยึดเอาเฉพาะสูตรนี้สูตรเดียวนะท่านผู้ชมผมมีอีกหลายสูตรนะซึ่งเทียบกันแล้วถ้ามันตัวเลขตรงกันผมก็จะ บอกว่ามั่นใจว่าเอาอยู่นั่นคือแสดงว่าสูตรทั้งสูตรหลายสูตรผมนี่เอาอยู่นะ ก็เรามาดูเราขึ้นหน้าใหม่เลยนะท่านผู้ชมนะ ขึ้นหน้าใหม่เลยนะครับสำหรับสูตรแรกนะ สูตรแรกเราใช้100บนบวก2 100บนก็คือ1นะครับ100บนก็คือ1 1บวก2 1บวก2ก็ได้3ท่านผู้ชม1บวก2ได้3สำหรับสูตร2 11คูณ3 11ก็คือ0นะครับท่านผู้ชม0คูณ3นะ 0คูณ3 0 3ได้0นะครับ0 3ได้0สูตรที่3 10บนคูณ10ล่าง บวก3 10บนก็คือ1 10ล่างก็คือ1 1 1ได้1นะครับท่านผู้ชม ก็1บวก3นะครับ1บวก3 1บวก3ก็ได้เท่ากับ4สูตร4ร้อยบนคูณ3บวกหน่วยบนบวก1ร้อยบนก็คือ1 1 3ได้3นะ1คูณ3ได้3บวกหน่วยบนก็คือ6บวกอีก1นะครับ ก็6 6บวก1ก็ได้7อันนี้ได้3 3บวก7ก็ได้0นะครับ3บวก7ได้0ทีนี้สูตรที่5ท่านผู้ชมร้อยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่างคูณ2บวกหน่วยล่างแล้วก็บวก6นะครับ ร้อยบนก็คือ1ร้อยบนก็คือ1หน่วยบนก็คือ6 10ล่างคูณ2 10ล่างก็คือ1 2ได้2บวกหน่วยล่างก็คือ7แล้วก็บวก6คงที่นะครับ6บวก7ได้3 6บวก2 6บวก2ได้8อันนี้ก็ได้1นะ8บวก3ได้1 1บวก1ก็ได้2นะครับ สูตรที่5ดับ2สูตรที่5ดับ2นะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้น ดับหน่วยบนงวดนี้ท่านผู้ชมทั้ง5สูตรนะครับ สูตร1ดับ3สูตร2ดับ0สูตร3ดับ4สูตร4ดับ0แล้วก็สูตรที่5ดับ2นะครับ ดับ0 2 3 4ท่านผู้ชม ถามว่าผมมั่นใจว่างวดนี้นะ ดับหน่วยบนทั้ง5สูตร ดับเอาอยู่แน่ท่านผู้ชมนะ0 2 4ในเลขคี่อีก1ตัวก็คือ3ซึ่ง10หน่วยบนงวดนี้เนี่ยท่านผู้ชมทั้ง10ทั้งหน่วยเนี่ย ท่านผู้ชมจับตาดูเลขคี่ให้ดีนะครับ อาจจะมาคี่คี่ก็ได้หรือจะมาคี่คู่ก็ได้นะท่านผู้ชมนะสำหรับคู่คู่นะเนี่ยสูตรของผมเนี่ยเป็นไปได้น้อยมาก10หน่วยนะท่านผู้ชมนะอย่างน้อยต้องมีคี่1ตัวนะท่านผู้ชม สำหรับ10หน่วยงวดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เนื่องจากว่ามันผิดสูตร2กับสูตร3ท่านผู้ชม เนี่ยสูตร2กับสูตร3ผมมั่นใจว่าดับเอาอยู่นะสูตรที่ผิดเนี่ยไม่ผิดซ้ำแน่ๆระหว่าง0กับ4นะอันนี้ก็0อันนี้ก็2อันนี้ก็3ก็ เชื่อมั่นว่าดับเอาอยู่ตามความมั่นใจส่วนตัวและก็ตามสูตรอีกหลายๆสูตรที่ไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะท่านผู้ชมนะ ก็ สำหรับสูตรดับ110หน่วยก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนำเด่น110หน่วยมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ